วันนี้เราจะมาเล่นเกม Avatar World กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งตัวสุดพิลึกกันเลยค่ะทุกคน มาไปเริ่มกันเลยแล้วเราจะไปให้แบบคนดูอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยเราจะไม่แกล้งน้องนะทุกคน เราจะไม่แกล้งน้อง เราจะไม่แกล้งน้องแต่อย่างใดนะจ๊ะ จะไม่แกล้งน้อง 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 จะไม่แกล้งน้องค่ะ จะไม่แกล้งน้อง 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 ดวงตาสีเขียวนีออนเลยนะคะ คิ้วเป็นคิ้วอันนี้แล้วกัน คิ้วสีชมพูดีกว่า คิ้วคิ้วดี อึบเอามีรอยบาดแผลตรงหน้า ผมเอาทรงไหนดีคะ ทรงนี้ไหมคะ ลอดสแมนแทนค่ะ ลด ลดเกิน ลด ลดเกิน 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 แกลดเกิน โอ้โห นี่ด้วยไหม สีดำเลย จะเป็นหนวดเคราดี สีชมพูค่ะทุกคนเรารักสีชมพูเนาะ หมวกดีไหม เออ เชฟ เชฟ เชฟนะคะ เชฟ เอาอะไรดี นี่ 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 โอเค เสื้อผ้าเอาแบบสายฝอสุดๆไปเลย คนแก่เรียบหรู สกอยนักเลง ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่กระโปรงแบบนี้นะ เรียบร้อยดีนะลูกนะ เรียบร้อยดี เรียบร้อย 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 เรียบร้อยครับ เรียบร้อย นี่ เอารองเท้าอันนี้ดีกว่าทุกคน น่ารัก สำคัญมากสิ่งนี้ สำคัญมาก โอเคค่ะทุกคน เราไปแต่งตัวต่อไปกันดีกว่า เดี๋ยวตัวนี้มาละ คือเราไปลบตัวละครออกทุกคน ตัวละครน้องหมวกเหลืองกับน้องไอเนี่ย รอบนี้เราจะไม่แกล้งแล้ว เราจะแบบคนปกติแล้วนะจ๊ะ คนแบบปกตินะคะทุกคน นี่เราจะไม่แกล้งน้องแล้วนะ เราจะตาตอนนี้ให้น้อง ตางูสิงนะคะ ตางูสิงไหมคะ ตางูสิงก็น่ารักนะคะ อย่า อย่ารังเกียจหนูเลยนะ ตางูสิงน่ารักนะ อุ้ย อย่ารังเกียจหนูเลยนะ ตางูสิงน่ารักนะ คิ้วสีชมพูกันทั้งตระกูลไปเลย โอเค อันนี้ไหมอืมนั่นแหละ โอเค แก้ม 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 คนหน้าดำๆจะมักเอาแก้มแบบนี้นะคะ อึ๊บ แบบนี้ ผมเอาผมแดงๆ อะไรแบบนี้นะคะ โอ้ พระอ้อม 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 เอาก้อนเมฆดีกว่า โอเค ชุดอะไรดี ชุดอะไรดี อืม เสื้อไดโนเสาร์ดูน่ารักดี ดูน่ารัก ดูน่ารักดี ดูน่ารัก โอเค เสร็จแล้ว แต่ว่ามันจะตลกมันอยู่ที่ทรงผมเห็นไหมทุกคน ต้องแบบรีมิกให้มันเข้ากันนะจ๊ะ น่ารัก น่ารัก ตาสีฟ้าน่ารัก นี่ นี่เลย ปากอะไรดี ปากแบบนั้นแหละ เลิศเกิน เลิศเกิน เออ เอาแบบนี้ไหมทุกคน มา ต่อไปจะเป็นทรงผมแล้วจะเอาทรงผม นี้ ผมชมพู โอเค เหงื่อไหล เหงื่อไหล น้องร้อน น้องร้อน ร้อน ร้อน สตรอเบอรี่มรกต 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 จะมีสตรอเบอรี่มรกต กล้วย แล้วก็เอ่มเหมือนสไลเดอร์สระว่ายน้ำ ก็จะเป็นดอกไม้ ก็จะเป็นดาว เป็นลายจุด เป็นปาร์ตี้สังสรรค์ เป็นแบบ เอ็กโอ เป็นปลาฉลาม ปลาฉลาม แล้วก็จะเป็นสายรุ้ง แล้วก็จะเป็นวัว แล้วก็จะเป็นหัวใจ แล้วก็จะเป็นพิซซ่า แล้วก็จะเป็นลายม้าลาย แล้วก็จะเป็นลายเสือนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นลายสีฟ้า เราขอเลือกสตรอเบอรี่มรกต สตรอเบอรี่มรกต ไปทุกคนไปดูกันว่าคนอื่นเขาจะทำตัวไง เวลาเราให้เด็กเกิดนะทุกคนเด็กจะมาอยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนเหมือนเราคลอดเด็กอะเหมือนเราคลอดเด็ก ทำไมหมอไปอยู่นั่นล่ะคะหมอ หมอมานั่งประจำการไม่ใช่หรอ โอเคหมอ ให้หมอมานั่งประจำการ โอเค อืม เอาเด็กๆกัน อืม ทุกคนคือสวยเลิศมาก ป้าคะวันนี้หนูมีเพื่อนจะแนะนำค่ะ ไปแนะนำที่คนดูกันเถอะ เฮ้ยทุกคนเราทำอันนี้เป็นเรือนคนใช้ไหมเนี่ยเนี่ยอันนี้ทุกคนสองชั้น ทำให้เป็นเรือนคนใช้ดีแม่ คนใช้จะแบบอยู่หรูๆอะไรแบบนี้ ก็ไม่หรูเท่าไหร่หรอกนะเรือนคนใช้ ไม่เอาสีไม่สวยเลย ให้อยู่คอนโดดีกว่าเราอยู่บ้านเล็กๆนะทุกคน หรือว่าให้แบบ แม่บ้านอยู่คอนโดคอนโดอะไรแบบนี้หรอ ไม่ได้ แม่บ้านจะอยู่คอนโดไม่ได้ แม่บ้าน ก็อยู่แค่แม่บ้านนั่นแหละ <laughs> แม่บ้านเราเอาแม่บ้านไว้ที่ อืม เอาแม่บ้านไว้ที่บ้านสองชั้นนั่นแหละ เดี๋ยวเราก็จะแบบปรับแต่งสีอะไรแบบนี้ ไม่ใช่ลายนี้นะทุกคน จะอะไรสวยๆ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ ห้องครัวมันต้องเป็นโทนขาวๆวะนี่ โทนขาวๆลายนี้ก็น่ารักนะทุกคน เราอยากเลือกเป็นแบบ ลายที่มันแบบเป็นขาวๆสวยๆอะน่ารักน่ารัก แบบ แบบแบบที่มันขาวๆเมื่อกี้เออนี้แหละ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถูกไม่ถูกใจวัยรุ่นนะไม่ถูกใจวัยรุ่น ตกรอบตกรอบตกรอบ แต่สีพีชๆนี่ก็สวยนะโอเคเอาสีนี้แหละ บ้านแม่บ้านเราจะไม่สวยไม่ได้เพราะว่า เราสงสารแม่บ้านนะทุกคน เพราะว่าแม่บ้านนะเขาอะแบบทำงานให้เรา เขาน่าสงสารนะเธอรู้ไหม เธอรู้ไหม ว่าเวว่าแม่บ้านอ่ะเขาน่าสงสารเขาทำงานให้เรา คงไม่รู้หรอกความเหนื่อยของแม่บ้านนะมันมีมากขนาดไหน โอเคเราก็จะเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะ โอ้ my god มีประมาณสองชั้น โอเค ดูไม่สวยอ่ะ ก็แม่บ้านเนาะ ก็แม่บ้านนะเนาะอยู่แค่นี้แหละ ให้แม่บ้านอยู่ไหนดีทุกคน ให้แม่บ้านอยู่ไหนดีทุกคนช่วยกันโหวตหน่อยนะ โหวตหนึ่งให้อยู่คอนโดสามชั้นโหวตสองให้อยู่บ้าน สีม่วงกับเรา โหวตสาม ให้ไปอยู่บ้านสองชั้นนะทุกคนที่มันอยู่ข้างล่างคอนโด โหวตสี่ให้ไปอยู่บ้านสีเหลือง ที่มันอยู่ใกล้ๆสนามเล่นบาสอะค่ะ โอเคทุกคนเลือกอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะ เบอร์หนึ่งกดหนึ่งเบอร์หนึ่งคอมเมนต์มาเลขหนึ่งนะคะทุกคนก็คือสระว่ายน้ำเบอร์สองเลือกเลขสองแล้วก็เป็นบ้านสีม่วงเบอร์สามเป็นสระเป็นสองชั้นนะทุกคน โอเค เราจะให้น้องเราไปโรงเรียนนะทุกคนมาดูกันว่าแบบ ทุกคนจะยังรับน้องเราได้ไหม ดูกัน ครูคะมาสมัครเรียน ครูคะมาสมัครเรียนค่ะ ครูคะมาสมัคร ครูคะมาสอ้าว ได้ โง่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 ไม่ต้อนรับ ไม่ต้อนรับเลยโง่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 ไม่ต้อนรับเลยไม่ต้อนรับเลย หยุดค่ะคุณแม่ ฉันไม่ได้ทำอะไรรู้คุณแม่นะคะ คุณแม่อย่าเพิ่งกังวลไปเลยค่ะ ไปไปนั่งก่อน เป็นภาระคนอื่น ถ้ากลับ อุ้ยจะตีให้ดูเลย คอยดูนะ นี่อะไรเนี่ย ยิ้มแย้มแจ่มใส เจ้าโกรธโคตร เว้ย โอเค คุณแม่กลับไปได้เลยค่ะ ได้จ้า อู้อู้ โอเค นี่มานี่เดี๋ยวนี้ คานก็คานไม่เป็น ไม่เป็น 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 ทำไมครูไม่ถือไม่เลียวล่ะคะ ไม่เลียวเนี่ยครูน่ะ เด็กใช้ความน่าเสียใจ เด็กใช้ความ นี่ อืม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  โอ้ยร้องไห้ร้องไห้หนักมากร้องไห้หนักมากกลับไปเถอะฉันไม่อยากอยู่กับนักเรียนแบบคนนี้แล้วตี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  กลับไป ก็ได้ค่ะแม่มารับหน่อย โอเคค่ะน้องไม่ดีใช่ไหมคะ โอ้นีออนลูกกลับบ้านเถอะนะ โอ้ตัวสีผิวขาวขนาดนี้ตั้งชื่อนีออนดีกว่า ดูสิ ลูกคนหนึ่งชื่อนิวออนลูกคนหนึ่งลูกคนหนึ่งชื่อนีออนลูกคนหนึ่งชื่อสว่างจ้า โอ้ย คุณเฉลยนะคะแม่บ้านของเราก็คือเป็นตากับยายเราเองนะ เป็นพ่อแม่เรานี่ บ้านแสนบ้านสีม่วงที่ไม่ได้อยู่มานานแสนนาน ไปเอาสัตว์เลี้ยงกันดีกว่าค่ะทุกคน ปะ ทุกอย่างหายไป อืมทุกอย่างยังอยู่ดีหรือเปล่า ทุกอย่างอยู่ดี มีเรามาสุ่มเลขห้องกันเดี๋ยวทุกคน ปะ จอย เราจะ y หนึ่ง y แปด a เก้า จอย y อืม error แสดงว่ามันไม่มีห้องนะจ๊ะทุกคน ถ้ามันขึ้นว่า error แสดงว่าไม่มีห้องโอเค เราจะไปเอาสัตว์เลี้ยงที่ชั้นไหนทุกคนเราจำไม่ได้ว่าเราเอาสัตว์เลี้ยงไว้ไหนอะ จำบ่ได้จำบ่ได้จำบ่ได้ ทุกคนช่วยด้วยค่ะเราประสบประสบปัญหาภัยพิบัติ อันกว้างใหญ่ ประสบภัยพิบัติอันกว้างใหญ่ เรา reset ไหมทุกคน แล้วว่าเรา reset เถอะ ทุกอย่างมันจะได้แบบกลับมาเป็นเหมือนเดิมต้องกดจนมันจะได้ออก แล้วอย่างจะ reset เหมือนเดิมทุกคนแต่ว่าตัวละครไม่แน่ใจว่าจะ reset หรือเปล่า นี่ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม ตัวละครไม่ reset นะจ๊ะตัวละครไม่ reset จ้า พ่อกับแม่ของเราทีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาค่ะอย่าเพิ่งมาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้มาเลย นี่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  ไข่ไข่อันนี้คือไข่อะไรอะทุกคน ลองเอาไปเพาะพันธุ์ดู อืมเราจะเอาอันนี้กลับบ้าน มีไว้เพาะพันธุ์ มีไว้ มีไว้เพาะพันธุ์เราไม่แน่ใจว่าจะเพาะพันธุ์ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะแบบลองดูอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน เราจะเอากลับไปกลับไปกลับไป ไข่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  อุ้ยถ้าออกได้แสดงว่ามันเพาะพันธุ์ไม่ได้นะคะทุกคน เรารู้ละนี่ นี่เพาะพันธุ์ได้เพาะพันธุ์ได้ ซ่อนไว้หลังคอย มันจะมีอันนึงอยู่ตรงนี้ทุกคนเราไม่แน่ใจว่ามันเป็นไข่อะไร อืมเราไปถามผู้เชี่ยวชาญมาเลยนะคะทุกคนซึ่งก็คือเด็กๆเกมเมอร์ของนั้นเองเขาบอกว่าคือไข่กิ้งก่านะคะ เอากลับบ้านไปเลยเอากลับบ้านไปเลย อารุงถือ อารุงถืออารุงถือ ลุงถือไม่ได้หรอ ทำไมลุงเป็นคนที่ไม่ทำงานเนี่ย ลุงก็ถืออยู่อย่าไปว่าลุง อืม อย่าไปว่าลุงเขา โอ๊ยปลาน่าเกลียดน่าชังมาก ปลาน่าเกลียด เขาบอกว่าถ้าหาอะไรมาเติมตรงนี้ค่ะเออหอยมันจะเปิดเนี่ยทุกคน ถ้าเราหามาเติมตรงนี้ครบหอยมันจะเปิด หาดาวไม้ครบแล้วหอยมันจะเปิด เพิ่งได้หนึ่งเองเอาออกได้ไหมออกได้ด้วย ต้องทำไงมันต้องหาดาวให้ครบนะทุกคน ก็อยากที่จะหาดาว เดี๋ยว อี พี หน้าเรามีคลิปหาดาวนะทุกคน อี พี หน้ามีคลิปหาดาวแน่นอน อี พี หน้าเรามีคลิปคลิป อี พี หน้านะจ๊ะเรามีคลิปหาดาวแน่นอนทุกคน อี พี หน้าเรามีคลิปหาดาวแน่นอนแน่นอนแน่นอน แน่นอนทุกคนไม่ต้องไม่ต้องแบบ ไม่ต้องห่วงนะ เรามีแน่นอนเราสัญญาเป็นสัญญา ถือได้ไหมคะ ถือได้ไหมคะ คุณแม่มีมือไหมคะ คุณแม่มีมือไหมคะ ถ้าแม่หายไป จากนั้นแม่จะไม่อยู่กับเรา และแม่ สูญพันธุ์ นุชพันลาบาดอพันลาบาดอลาบาดอลาบาดอ เดี๋ยว อี พี หน้าเรามาสั่นแล้วเราก็จะไปแต่งบ้านกันค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย